ผลการตรวจสอบเหตุน้ำมันรั่วในทะเลที่จังหวัดระยองนั้นของทางกระทรวงพลังงานนะคะเสร็จสิ้นแล้ว แล้วก็จะมีการแถลงชี้แจงในวันนี้ด้วยนะคะแต่ว่าแม้สถานการณ์คราบน้ำมันที่อ่าวพร้าวนั้นตอนนี้ถือว่ามีสภาพที่ดีขึ้นแต่ว่ายังต้องติดตามเรื่องของการตรวจสอบผลกระทบนะคะจากอีกหลายๆหน่วยงานด้วยนะคะรวมไปถึงตอนนี้ก็มีการตรวจสอบนะคะแล้วก็มีทางนักวิชาการที่ไปพบว่ามีปะการังที่อ่าวพร้าวค่ะมีปัญหาถึงร้อยละเจ็ดสิบแต่ว่ายังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่ามีสาเหตุมาจากคราบน้ำมันปนเปื้อนหรือไม่ค่ะ อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้เปิดเผยผลการสำรวจผลกระทบจากกรณีน้ำมันดิบรั่วไหลลงทะเลโดยนักวิชาการของกรมก็พบว่าภาพรวมของทรัพยากรทางทะเลจังหวัดระยองทั้งแนวปะการังหญ้าทะเลป่าชายเลนและสัตว์ทะเลหายากไม่ได้รับผลกระทบมีเพียงกลุ่มปะการังบริเวณทางทิศใต้ของอ่าวพร้าวเท่านั้นนะคะที่พบความผิดปกติถึงร้อยละเจ็ดสิบมีเมือกปกคลุมและมีอาการฟอกขาวซึ่งน่าจะเกิดจากเรื่องของความเครียดค่ะแต่ว่ายังระบุชัดเจนไม่ได้ว่าเป็นเหตุมาจากคราบน้ำมันปนเปื้อน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้วางทุ่นปิดกั้นพื้นที่ที่พบปะการังมีปัญหาประมาณ ห้าสิบ ตารางเมตรและขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวนักดำน้ำผู้ประกอบการเรือและประมงนะคะไม่ให้เข้าไปในพื้นที่นี้เพื่อทำการศึกษาในระยะยาวและให้ปะการังได้ฟื้นตัว
ตอนเนี้ย ถ้าเราไปวางทุ่นไว้ตอนนี้เราคงพักให้ปล่อยให้เขาพักสักพักหนึ่งนะฮะแล้วเราจะมี timing ลงไปตรวจสอบอีกนะว่าหลังจากที่เราให้เขาพักฟื้นแล้วเนี่ยเขาดีขึ้นไหมหรือเขาแย่ลงนะครับเราก็จะดูอาการต่อนะเป็นเป็นระยะ ถัดมาระยะกลางเนี่ยก็จะต้องหลังจากสิงหาไปแล้วกันยาอีกนะครับเราก็จะตรวจอีกนะในเดือนกันยาเราตรวจอีกนะครับส่วนระยะยาวเนี่ยเราถึงปีหน้าเลยนะครับเราทำแผนไว้ถึงเดือนสิงหาคมปีหน้าเลยนะ
ส่วนประเด็นการฟ้องร้องนะคะอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งก็ยืนยันว่าจะไม่มีการละเว้นแต่ขอเวลาทำการสำรวจเพื่อให้ครอบคลุมความเสียหายในระยะยาวด้วย ด้านกรมประมงและจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้เปิดเผยผลการวิเคราะห์สารปิโตรเลียมไฮโดรคาร์บอนในเนื้อเยื่อของตัวอย่างสัตว์น้ำที่จับจากพื้นที่ที่คาดว่าได้รับผลกระทบก็พบว่าสารประกอบสำคัญในน้ำมันยังไม่ปนเปื้อนในสัตว์น้ำอยู่ในเกณฑ์ใกล้เคียงกับสัตว์น้ำที่จับจากอำเภอศรีราชาและเกาะสีชังจังหวัดชลบุรี ขณะที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ นะคะเมื่อวานนี้ก็มีการเชิญเจ้าหน้าที่จาก สิบห้า หน่วยงานผู้มีอำนาจที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบและฟื้นฟูกรณีการรั่วไหลของน้ำมันดิบจากท่อส่งของเรือบรรทุกน้ำมันที่จะส่งน้ำมันดิบเข้าสู่ระบบท่อหลักของบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนที่เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมามาประชุมร่วมกันเพื่อหารือและวางขอบเขตการทำงานค่ะ นายธาริตเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ในฐานะประธานการประชุมนะคะบอกว่าบริษัท พี ที ที Global Chemical ได้ทำหนังสือแจ้งขอขยายเวลาในการตรวจสอบข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงยังไม่ได้ส่งรายงานการตรวจสอบเข้ามาแต่ว่าทาง ดี เอส ไอ ได้ตั้งชุดพนักงานสอบสวนตรวจสอบความเสียหายว่าเกิดจากสาเหตุใดและเกิดความเสียหายอย่างไรบ้างรวมถึงให้แต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบความเสียหายที่อยู่ในความรับผิดชอบและทำรายงานชี้แจงเพื่อนำมาบูรณาการร่วมกันและหากหน่วยงานใดที่มีอำนาจเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาพร้อมด้วยค่ะ นายธาริตเปิดเผยว่ากรณีนี้ก็เตรียมเสนอเข้าที่ประชุมคดีพิเศษเพื่อรับเป็นคดีพิเศษ ดี เอส ไอ มีอำนาจหน้าที่และมีแนวโน้มว่าจะสามารถรับได้ทันทีค่ะ